รับปันเต ปาทากินี พิธีห่ม ผ้าทิพย์องค์ รูปหล่อจำลองพระเดชคุณหลวงพ่อพระมงคลสิทธาจารย์หรือหลวงพ่อรวยปาสาธิโก เพื่อประดิษฐาน ที่พระวิหาร ในมูลนิธิหลวงพ่อรวย ปาสาธิโกซึ่งมีพระเดชคุณ หลวงพ่อพระธรรมรัตนมงคล เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ก็ได้สำเร็จเรียบร้อยสำหรับพิธีห่มผ้าทิพย์ องค์พระเดชคุณหลวงพ่อ
ตรงนี้เห็น อืม ตรงนี้สวย หายละ ตรงนี้ก็สวยตัวเล็กมายืน ไว้มาเลย ไว้มาเลยเร็วเร็ว ไม่เห็น นี่ยืนข้างหลังหมูเนี่ย ตรงนี้เลย เอาเงยหน้าดิตรงนี้อะไร โอเค จ้า โอ้ยไม่ต้องใส่แล้วไป
ครับ บัดนี้ การ ประกอบพิธี ห่มผ้าทิพย์ ซึ่ง พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระธรรมรัตนมงคล นะครับได้เมตตา และก็ได้ให้คณะกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาติโก นะครับ ได้เป็นตัวแทนหลวงพ่อนะครับ และในวันนี้มูลนิธิ หลวงพ่อรวย